สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตัวละครแองเจล่าต่อเลยครับผม หลังจากที่ท่านผู้ชมนั้นได้รู้กันแล้วครับ ว่าเธอคนนี้เนี่ยคือพี่สาวแท้ๆของตอบุตรแห่งโอดิน หรือว่าเทพแห่งสายฟ้านั่นเองครับ แต่ผมก็รู้ดีนะครับว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็คงงงและหาเหตุผลมา support ไม่ได้ ว่าทำไมตัวละครนี้นั้นถึงเพิ่งออกมาในตอนนี้ ในซีรีส์ original ของตอก็ไม่มีตัวละครนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอันเก่าอันใหม่อะไรยังไงเนี่ยไม่เคยมีพี่สาวอยู่เลย จะเป็นในตำนานหรืออะไรก็ตามนะครับผม แต่ถ้าว่าในมาเวลเนี่ยกลับทำให้ตอนั้นมีพี่สาวออกมาครับ ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับผมในวันนี้เราจะมาแถลงไขให้ โดยอย่างแรกนะครับผมท่านผู้ชมนั้นควรกลับไปดูเหตุการณ์ Original Sin ก่อนครับ เหตุการณ์นี้นะจะเปิดเผยเรื่องราวความลับของตอออกมา ซึ่งหากท่านผู้ชมไม่ดูเนี่ยมาดูคลิปนี้ก็อาจจะงงได้นะครับ ว่าเธอคนนี้เป็นใครมายังไง ให้เวลากดกลับไปดูก่อนนะครับผมให้เวลากลับไปดู 3 2 1 และในตอนนี้นะครับผมหากท่านผู้ชมสงสัยที่มาว่าเธอมายังไงมาจากไหน โลกของเธอคืออะไรเนี่ย ก็ไม่ต้องสงสัยกันนะครับ กลับไปดูกันเองเลย ถือว่าเราทุกคนดูมาแล้ว และในตอนนี้นะครับเรามาพูดถึงตัวละครนี้กันต่อเลยดีกว่า คือหากท่านผู้ชมสงสัยว่าทำไมตัวละครนี้เนี่ยมันเพิ่งมาในจักรวาลมาเวลนะครับผมก็จะบอกให้ครับว่าตัวละครนี้จริงๆเนี่ยมันไม่เคยมีอยู่ในมาเวลครับผม มันไม่ใช่ตัวละครของมาเวลครับ มันคือตัวละครของสปอนนั่นเอง โดยแองเจล่าเนี่ยเป็นเทพธิดาที่คอยล่าปีศาจในเรื่องสปอนครับผม ซึ่งทางมาเวลนะครับก็ได้ไปซื้อตัวละครนี้มา และนี่แหละครับผมก็คือว่าทำไมมาเวลเอามาแต่งบทให้กลายเป็นพี่สาวของตอได้ โดยในตอนแรกเนี่ยครับผม เธอนั้นปรากฏตัวมาครั้งแรกใน Age of Ultron ตอนจบนะครับ เนื่องด้วยว่าการที่เปลี่ยนแปลงเวลาบ่อยๆใน Event Age of Ultron นะครับผมไทม์ไลน์เวลาได้พังลงนะครับทำให้มิตินั้นเกิดฉีกขาด และด้วยเหตุนี้เองทำให้เธอนั้นถูกดึงมาจากจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่ง และเธอก็มาโผล่ในจักรวาลมาเวลนั่นเองครับผม ในตอนที่เธอได้มาถึงจักรวาลหลักของเรานะครับ เธอก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ที่นี่คือจักรวาลอะไรกันทำไมโลกของเธอเป็นแบบนี้ มันไม่เหมือนกับโลกที่เธอเคยอยู่เลย ซึ่งเธอนั้นก็ได้ออกเดินทางไปรอบๆนะครับจนสุดท้ายแล้วนี่เองเธอก็ได้ไปเจอกับทีม Guardian of the Galaxy นะครับผม ในตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ ทีม Guardian นั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับแองเจล่า ซึ่งดูเหมือนว่าแองเจล่านั้นแข็งแกร่งมากๆเลยครับผม สามารถจัดการกามอร่าได้อย่างง่ายดายแต่ไม่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนครับ โดนลุมขนาดนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย และสุดท้ายแล้วนี่เองแองเจล่านั้นก็ได้พลาดท่าให้กับสตาร์ลอร์ดและถูกจัดการจนสลบลงไป ซึ่งแม้ว่าทีมการเดียนนั้นจะสามารถจัดการกับเธอได้นะครับผม พวกเขานั้นก็ยังคงมีปริศนาในใจอยู่ ว่าแองเจล่าเนี่ยจริงๆแล้วเธอคือใคร เพราะไม่เคยมีข้อมูลของเธอในจักรวาลนี้มาก่อนเลย และสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับผม The Watcher นั้นก็เลยเข้ามาช่วย โดย Watcher นั้นให้ข้อมูลว่าเธอคนนี้ชื่อแองเจล่า จากนั้นนะครับ The Watcher ก็จากไป ซึ่งด้วยความสงสัยนี้เองนะครับผมทีมการเดียนนั้นเลยได้จับตัวเธอมา ในตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็คุยยังไม่รู้เรื่องนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนี่เองแองเจล่านั้นก็ยอมเล่าเรื่องราวต่างๆของเธอให้ฟัง โดยเธอนั้นเล่าเรื่องราวของเธอว่า โลกที่เธอจากมาเนี่ยถูกเรียกว่าสวรรค์ โลกนั้นมีแต่ความสวยงาม พวกเราคือเหล่านางฟ้า ซึ่งเธอนั้นก็ถูกฝึกขึ้นมาด้วยการต่อสู้ ในโลกของฉันนะการต่อสู้ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุด ซึ่งในวันหนึ่งนี้เองที่เธอออกไปต่อสู้กับเหล่าโกเลมเนี่ย ในตอนที่เธอต่อสู้กับโกเลมเสร็จนี้เอง มันก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ในตอนนั้นได้เกิดแสงจ้าขึ้นมาบนฟ้า และแสงนั้นก็ได้ดูดฉันเข้ามาที่นี่ เมื่อฉันรู้สึกตัวอีกที ฉันก็มาอยู่ในจักรวาลแห่งนี้แล้ว ซึ่งฉันก็ไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้กันแน่ และสาเหตุว่าทำไมฉันมาเจอพวกนายได้น่ะหรอ ในโลกของฉันเนี่ยมีดวงดาวอยู่ดวงดาวเดียว ซึ่งดวงดาวนั้นมันก็มีลักษณะเหมือนโลกเลย ฉันก็เลยคิดว่าฉันควรจะมาที่นี่ และเมื่อสตาร์ลอร์ดของเราได้ฟังดังนั้นนะครับผมเขาก็เลยออกปากอยากจะช่วยแองเจล่าบ้าง โดยเขาก็ได้พาแองเจล่ามาที่โลกนะครับผม มาพบเห็นสิ่งต่างๆ มาพบเห็นผู้คนในโลก แล้วก็พาไปหาโทนี่สตาร์ค ซึ่งโทนี่สตาร์คเนี่ยก็พยายามจะหาทางช่วยนะครับ ซึ่งก่อนที่แองเจล่านั้นจะแยกกับสตาร์ลอร์ดนี่เอง แองเจล่านั้นก็ได้รับอุปกรณ์ติดต่อจากสตาร์ลอร์ดเอาไว้ เผื่อในเหตุฉุกเฉินหรือว่าเธอมีอะไรก็ติดต่อฉันมาได้ จากนั้นทั้งสองคนก็แยกกันนะครับผม ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยทีมการเดียนก็ไปปฏิบัติภารกิจตามปกติของเขา ส่วนแองเจล่านั้นก็ออกเดินทางสำรวจโลกนะครับ แต่ทว่าในตอนที่ทีมการเดียนมีวิกฤตนี้เอง แองเจล่านั้นก็เลยตัดสินใจกลับไปช่วยทีมการเดียนนะครับ และนับแต่นั้นมาแองเจล่าก็เลยกลายเป็นสมาชิกคนใหม่ของทีมการเดียน ซึ่งเรื่องราวนั้นก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับจนถึงเหตุการณ์ Original Sin ซึ่งในตอน Original Sin เนี่ยเรื่องราวของเธอก็ได้ถูกเปิดเผยออกมา ซึ่งหากใครยังไม่ดูก็ต้องกลับไปดูเองนะครับผม เอาเป็นว่าเราจะบอกคร่าวๆให้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เปิดเผยว่าทำไม เธอถึงไปอยู่สวรรค์ได้ เธอเป็นพี่สาวของตอไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเธอถึงถูกแยกกันล่ะ เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรก็รอติดตามชมกันในคลิปนั้นนะครับผม และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นมีความสุขกับการดู Comic World นะครับ สวัสดีครับ